กุ๊บกิ๊บ สุมณทิพย์ ตามเทรนอีกี้ เปิดหน้าเก่าดั้งเดิม ลูกยังถามว่าใคร นาทีนี้แทบไม่มีใครไม่รู้จักอีกี้ นางเอก MV ธาตุทองซาวที่มาในลุคสก๊อย ซอยผมรากไทรแต่งตัวจัดจ้านเหมือนที่ฮิตฮิตกันในสมัยไฮไฟว์งานนี้ทำเอากระแสบูมขึ้นมาทันที หลายๆ คนแห่เปิดภาพเก่าสมัยตามเทรนกันสนั่น และหนึ่งในนั้นคือกุ๊บกิ๊บ สุมณทิพย์ที่ออกมาโพสต์รูปหน้าเก่าสมัยก่อน กับมุมถ่ายรูปสุดฮิตในยุคนั้น บอกเลยมาไกลมาก ลูกสาวยังจำไม่ได้ กุ๊บกิ๊บ สุมณทิพย์เปิดหน้าเก่าก่อนศัลยกรรม พร้อมข้อความว่า When I was young อีกิฟมันเป็นสกอยไปกับผู้บ่อยผู้พาไปสเกิร์ต ลูกถามว่านี่ใครอะ งานนี้คอมเมนต์ถล่มทลาย เพราะเทียบกับลูกปัจจุบันยังเห็นได้ชัดว่ามาไกลมาก ตอนนี้กลายเป็นคุณแม่สายเกาหลีสุดสวยไปแล้ว เพื่อนๆในวงการบันเทิงต่างเข้ามาแซวกันยับ อย่างดีเจนุ้ยเข้ามาคอมเมนต์ว่าแบลแบล ด้านแฟนๆคอมเมนต์เช่นกัน ยอมละ dolly eye ตัวแม่ น่ารัก สมัยนั้นกิฟเป็นดาวสุด สมัยก่อนต้องท่านี้และผมทรงนี้ รูปนี้จำได้แม่เป็น FC แม่ตั้งแต่สมัยนั้นเลย คือดาวสุดสวยสุด แต่งหน้าเข้ากับสมัยมาก ไอดอล ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากทีนิวค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ